20 กว่าล้านที่คุณกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ได้สละเพื่อสร้างสถานที่ให้ท่านเณรเหล่านี้ได้มาศึกษาพระปริยัติ รวมทั้งก้าวไปสู่การปฏิบัติเพื่อปฏิเวทะค่ะ ค่ะสาธุร่วมกันนะคะ
ဦးဇင်းနဲ့ တွဲလေကြည့်တယ်ပါတယ်ပါတော့နော်တခေါင်းချတယ်နော်ပုံစီမှန်ခုံးမှန်မှန်တခေါင်းချ
ค่ะ ก็ดูอัธยาศัยอันเลิศนะคะ อะโลภะ อะโทสะอะโมหะแล้วก็เนกขัมมะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นบุญของท่านแล้วหนอที่ได้มีโอกาสอันประเสริฐนั้น มาศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในถิ่นอันประเสริฐที่ เกื้อกูลทั้งปริยัติปฏิบัติและก็ก้าวสู่ปฏิเวทะค่ะ นี่คุณพ่อของท่านเณร นะคะ มานั่ง ให้กำลังใจ ค่ะนี่ ลูกวุ้น ค่ะลูกวุ้นกับลูกยิ้ม